สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถดำแต่งซิ่งแต่งหล่อแต่งเท่ นี่สีเขียวนะครับ เขียวใบตองอ่อน ยางเก้า ใช่ไหม โอ้7น็อตนะพี่น้อง7น็อต ถือว่ายังโสดเยอะครับนะ แต่งท่อเรียบร้อย สีเขียวครับนะ ใหญ่กระบะยาว ครับนี่ก็พอรวมช่างสร้างขึ้นมานะครับ โอ้คันนี้ก็รอ ดูผลงานนะครับพี่น้อง7น็อต กระบะน่าจะ4 เมตรนู่นนะครับ ซีรีส์500อันเขียว ท่านใดชื่นชอบนะครับก็ลองสอบถามได้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์พี่น้อง อยู่ที่สี่แยกทางพาดจังหวัดสุรินทร์ เฟซพอรวมช่างขายรถดำอะไร 083 357 0166 087 965 5827 นะครับสอบถามได้ ก็ ท่านที่ชื่นชอบในรถดำเอาไปทำมาหากินครับสายทำมาหากิน ก็สั่งได้หัวแชสซีก็มีนะครับเราก็ สั่งแล้วก็สร้างให้ได้ จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้ ทุกระบบนะครับจะเอาเป็น เกษตรนะครับดำเกษตรหรือว่าเป็นเทรลเลอร์เล็กก็ได้ครับนะเทรลเลอร์ แบกรถเล็ก ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สร้างแต่ กำลังตกแต่งอยู่ โอ้คันนี้นี่จองแล้วครับนะ 7E จองนะครับ ถามว่า โอเคไหมรถ โอเคเลยครับนะเพราะว่า ปัจจุบัน เราสั่งได้นะครับเครื่องก็มีตั้งแต่175จนถึง240นะครับ ยางจะเอายาง9ยาง8ได้หมดนะครับ กระบะก็มาตรฐานยาว3 เมตรครึ่งกว้าง2 เมตร 15นะครับ จะเอาสีขาวสีเขียวได้หมดนะครับพี่น้องนะครับ ถามว่าอยู่ที่ไหน นะครับอยู่ที่ทางพาดครับสี่แยกทางพาด อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ สนใจก็ให้เบอร์ไปแล้วหรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับหรือว่าเข้าไปดูที่ เฟซบุ๊กพอรวมช่างนะครับ หรือว่าจะ โทรหาเฮียไพร นะครับ083 357 0166สอบถามได้ นี่ครับหัวแชสซี นี่น่าจะ มาเหมือนกันนะครับ เอามาจอดไว้ตรงนี้ ยางส่วนใหญ่จะยาง 8.25 R16 นะครับหรือว่าขอบ 16 นั่นเอง อ่ะ นี่มีโรโบคอปพี่น้อง FRR 210 4HK1 โอ้กระบะ ก็ สวยดีครับ สวยดี อาจจะยังไม่ล้างนะถ้าล้างก็เงาวับแล้วครับมาจอดไว้ในร่มอาจจะมีฝุ่นเกาะเป็นธรรมดา นี่ครับ กระบะท้ายเป็นอย่างนี้ นะครับอย่างนี้ สี อาจจะมีลวดลายหรือว่าไม่มีแล้วแต่สั่งได้ครับ โอเค นี่กำลังสร้างน้องกำลังสร้างยังไม่เสร็จครับ ตกแต่งยังไม่ เรียบร้อย โอ้ คันนี้คุมไว้เลยครับ เป็นคอกนะเป็นคอก สงสัยจะรอนะเนี่ย โอ้บังหมดเลย นี่ครับเอาผ้าบังหมดเลย ไม่ให้เห็น เอ๊ะเป็นไรนี่แต่เห็นแต่ กระบะนะครับ เห็นแต่กระบะเขา โอ้ ช่างสีทำเดี๋ยวพาไปดูครับพาไปดูช่างสีเราทำรถอยู่ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck 0982723752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ